สวัสดีครับ ผมจะมาพาชมนะครับ ชุดแต่ง CARTO รอบคันนะครับ ใน MU-X นะครับ Euro ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะดูรอบคันกันก่อนนะครับ นี่นะครับ รอบคัน อ่า อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัว Active นะครับ แต่งนะครับ ก็ไฟท้ายอะไรเนี่ยมาแบบนี้เลยนะครับ อ่า คาดเอวตัวใหม่เข้ามาแล้วนะครับ สำหรับใส่กับตัวใหม่นะครับ ที่มันมีคาดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวไปเจาะด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเริ่มต้นก็จริงนะครับ ตัวเริ่มต้น แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนกระจกมานะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งที่เป็น อ่า ตัวครอบนะครับ อ่า ถัดมาเป็นคิ้วล้อนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ อ่า คล้ายๆตัว อาร์ เอส เลยนะครับ ตรงด้านนี้นะครับ ส่วนสเกิร์ตหน้านะครับ อ่า สเกิร์ตหน้าก็จะมีตัวไฟเลี้ยววิ่งด้วยนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูงานนะครับ มานี่นะฮะ มีขอบยางนะครับ อันนี้คือส่วนยากๆนะครับ ที่จะต้องเว้านะครับ อ่า ทางสเกิร์ตก็เว้าเข้ารูปนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวให้ดูรอยต่อนะครับ อ่า ในส่วนของสเกิร์ตหน้านะครับ ก็ครอบไว้นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ อ่า จะมีรอยต่อระหว่าง ชุดสเกิร์ตกับตัวบอดี้รถนะครับ อ่า ข้างหน้าหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีคิ้วล้อนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ พวกอักษรฝากระโปรงนะครับ ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีครอบนะครับ บันไดข้างนะครับ ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่เลยครับ ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็จะมีกาบประตูนะครับ ทางด้านนี้ นี่นะครับ บันไดนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ คิ้วล้อหลังนะครับ อ่า ก็จะเป็นสามชิ้นนะครับ อ่า มีทางด้านชิ้นนี้ชิ้นที่หนึ่งนะครับ อ่า ชิ้นที่สองนะครับ ส่วนชิ้นที่สามนะครับ อ่า จะอยู่ติดกับสเกิร์ตเลย นะครับ อ่า ชิ้นเดียวกันเลยนะครับ อันนี้เป็นรอยต่างของสีนะครับ อ่า ด้านท้ายนะครับ ส่วนประกอบของด้านท้ายนะครับ ก็จะมีนะครับ สเกิร์ตหลังนะครับ กันรอยท้าย คาดเอว แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ อ่า เจาะนี่นะครับ อ่า สปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบครอบไปนะครับ อ่า เว้าช่องฉีดน้ำฝนนะครับ อ่า ช่องฉีดน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของคาดเอวนะครับ อ่าเข้ากันเลยนะครับมีแถบไฟตรงนี้นะครับคาดเอว นะครับ อ่าในส่วนตรงนี้ก็จะแปะกับชิ้นเดิมไปนะครับอ่าอันนี้เป็น คาดเดิมนะครับอันนี้เป็นตัวแปะเพิ่มนะครับ EMPEROR นะครับ อ่า มาที่กันรอยท้ายนะครับอ่ากันรอยท้ายเหมือนเดิมนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น ทางด้านสปอยเลอร์หลังนะครับ อ่าดูมีมิติมากเลยนะครับมีแถบทับทิมตรงกลางให้ด้วยนะครับตรงด้านนี้นะครับ นี่นะครับอ่านี่ก็ภาพรวมรอบคันนะครับ นะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งหลายอย่างนะครับพวกกันสาดอะไรพวกนี้ก็ยังไม่มียังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ สนใจแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ